ยืนหนอห้าครั้ง ก้าวเดินเท้าเบา ให้สติใจเย็น ปล่อยลมหายใจผ่อน ใจมั่นตั้งตรง ทางเดินจงกรม สัมผัสลมหนอ หายใจเข้าลึก พบแสงสว่าง ทางนี้สุขจริง มองลึกเข้าใจ ในสมาธิล้น เดินไปเดินหน ทางนี้ไม่ยาก ก้าวไปก้าวเบา ใจเริ่มสติ ยืนนอนนิ่งตรง พบความสงบง่าย หายใจให้ยาว ลมหายใจชัดเจน เดินจงกรมนั้น สุขที่ใจให้ ยืนหยัดห้าครั้ง ซึ่งมั่นคงอยู่ ดูใจชัดเจน สมาธิแน่นหนา ที่ใจส่งไป สติทุ่มเท พบความสุขนี้ ในกายและใจ หายใจลึกซึ้ง สมาธิยิ่งเต็มเต็ม เดินไปเดินหน ทางนี้ไม่ยาก ก้าวไปก้าวเบา ใจเริ่มสติ ยืนนอนนิ่งตรง พบความสงบง่าย หายใจให้ยาว ลมหายใจชัดเจน
ก็เป็นบริเวณ ศาลาร5นะครับที่ไปปฏิบัติครั้งแรก ก็ได้ไปเจอพระองค์นี้นะครับ ผมจะเรียกว่าหลวงพ่อดำนะครับ แล้วก็สงสัยทำไม พระถึงทรงเครื่องแบบนี้นะครับตอนแรกก็ไม่เข้าใจ ตอนหลังมาสวดบทจักรพรรดิก็เลยเข้าใจว่าอ๋อเป็นทรงพระจักรพรรดินะครับ และส่วนที่ ตอนที่กราบหลวงพ่อนะครับก็จะมีบาตร ให้เราเขียนข้อความเพื่อให้หลวงพ่อท่าน แผ่ให้นะครับเวลาเราเขียนแล้วเราก็จะไปใส่ไว้ ในบาตรนะครับในเรื่องราวที่จะให้หลวงพ่อแผ่
หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน ครูบาอาจารย์สอนกรรมฐานที่แรกเราได้ปฏิบัติธรรมระลึกถึงความหลังที่เราได้ทำมา
ลงสมาธิ เงียบสงบใจ ฟังคำสอนท่านในศรัทธา คำพูดท่านดำเป็นปัญญา เกี่ยวกับชีวิต กับสัจ
ทำใจที่สงบใจที่เบิกบานทำตามแนวท่านสอนให้ทำทุกทุกวันจะมีความสุขอยู่กับธรรมอยู่กับตนเองแสงสว่างที่ท่านส่องนำคือทางธรรมที่ทำให้เห็น เราเดินทางตามที่ท่านเจนจะพบสุขสงบในใจ
ฉันเดินปัญญาให้เกิดในจิต เปิดใจรับคำสอนที่ดี
หลวงพ่อจรัญสอนให้มันคง ประจำใจเราตลอดเวลาใจที่สงบใจที่เบิกบานทำตามแนวท่านสอนให้ทำทุกทุกวันจะมีความ